ชัดๆแปรงล้างหน้าที่ร้านนำเข้าเองค่ะจากเมืองจีนราคาแปดสิบบาทเองนะคะแปดสิบบาทใช้ได้ประมาณหกเดือนเราเปลี่ยนอย่าไปซื้อนะฮะอันนึงเป็นหมื่นอันเป็นหมื่นที่ใช้ไปไฟฟ้าเจ้เล้งใช้แล้วเจ้เล้งต้องเลิกเลยเพราะเขาขัดเอาส่วนที่ดีของผิวมันหมดมันสะอาดจนเกินไปสะอาดเกินไปหน้ามันก็จะบางมันก็จะเป็นฝ้าเหมือนเราใช้เมื่อก่อนเราใช้แปรงสีฟันไฟฟ้าจำได้ไหมฮะพอแปรงเสร็จเนี่ยคอฟันหลุดหมดทุกคนต้องไปทำฟันใหม่หมดแล้วเพราะมันเสียวไปทั้งเหงือกนะฮะ
แปรงล้างหน้าของอะไร
ลองดูนะฮะนี่เราก็ นิวัฒการใหม่เราก็ลองลองดูว่าคืออะไร มีคอมเมนต์ต่อไปใช่ไหมคะ ว่า
สวยมากค่ะ
โอ้ยขอบคุณค่ะเออสวยเพราะว่าสวยต้องแต่งต้องรักษาผิวละเอียดเพราะล้างเกลี้ยงๆครีมต้องทาทุกวัน
นึกว่า
โลชั่นต้องเช็ดไม่จำเป็นต้องซื้อของแพงร้านเจ้เล้งก็มีเนี่ยจริงๆเจ้เล้งใช้ครีมล้างหน้าใช้ของนาริสรุ่นเซลเกตเซลเกตจริงๆในเมืองไทยเจ้เล้งนำเข้ามาเองเป็นครีมล้างหน้ายังไงก็ยังต้องใช้ครีมล้างหน้าหลอดนี้พันกว่าบาท ให้ใช้อะไรแพงแค่ไหนก็สู้อันนี้ไม่ได้แล้วก็ใช้กับแปรงแปรงจริงๆก็มีอย่างแพงแพงของจองเพียวเบิร์ดหกร้อยก็ไม่แนะนำลองแปดสิบบาทก่อน ดีแล้วเราค่อยว่าไป
แล้วแล้ว
ค่ะคอมเมนต์ต่อค่ะ
แล้วเขาอยากให้มีรูปเปรียบเทียบก่อนและหลังทำเดี๋ยวเสร็จเสร็จจากนี้เดี๋ยวเราจะทำให้ดู
เออ เดี๋ยวเสร็จจากนี้ทำให้เลยมีถ่ายไว้นอนนะเหมือนผีบ้าเลยค่ะเวลาเอาเอาให้ช่วงทำเดี๋ยวให้ดูช่วงทำก่อนทำหลังทำเนี่ยค่ะนี่ก็ผมก็ยังไม่ได้ทำวันนี้จะมานั่งโกรกผมนะคะพอดีเนี่ยครบเดือนไม่กล้าโกรกประมาณสองเดือนแล้วจะเริ่มมาโกรกผมนี่เริ่มมีหงอกนิดๆก็เลยบอกเด็กโกรกผมก่อนโกรกผมวันเนี้ย เพิ่งเป็นวันที่เอาละหน้าเราเริ่มเข้าที่คือยี่สิบห้าวัน แต่หมอจริงๆเขาบอกต้องสองเดือน เจ้เล้งทำแค่ยี่สิบห้าวันก็ลองให้ให้ท่านดูแล้วกันก็จริงๆเมืองไทยก็เห็นมีหมอดังๆเยอะแยะที่เขาทำแต่เดี๋ยวนี้หมอเมืองไทยก็แสนกว่าก็แพงเหมือนกันนะคะก็ลองดู
ใช้ครีมรองพื้นอะไรคะ
รองพื้นเหรอคะเจ๊เล้งใช้ของโอเมรอนค่ะโอเมรอนนำเข้าจากเกาหลีรู้สึกจะมีขายที่ร้านที่เดียวราคาไม่แพงเป็น cushion ค่ะ แล้วก็แป้งเนี่ยก็ใช้แป้งฝุ่นธรรมดาขาวๆลงหน่อย
ผิวดีมากเลย อายุสี่สิบเองใช่ไหมเนี่ย
ไม่ใช่ค่ะหกสิบเก้าแล้วค่ะเจ้เล้งเกิดเก้าหนึ่งนะคะ สองสี่เก้าหนึ่งค่ะ
โอเค